ไมค์ ไทสันยังต้องออกกำลังกายทุกๆวัน โดยนักข่าว Fight News ได้สัมภาษณ์ไมค์ ไทสัน อดีตแชมป์โลกคนดังรุ่นเฮฟวีเวทและตำนานมวยในทำเนียบหอเกียรติยศ Hall of Fame ที่เปิดใจว่า ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตจะต้องเป็นนักมวย ตอนนี้คิดเพียงว่าทำอย่างไรจึงเอาตัวรอดให้ได้ อดีตที่ผ่านมาเหล่านั้น มันสอนให้ผมโดยธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะอยู่ในชีวิตความเป็นจริง ไทสันได้แนะนำเคล็ดลับให้กับเคแนนทอมสันเพื่อนดาราผู้หนึ่ง โดยไทสันได้แนะนำว่านักกีฬาก็ไม่ต่างกับคนทั่วไป ต้องมีคุณธรรมมีเป้าหมายอยู่ในใจ ทุกวันนี้ผมก็มุ่งมั่น ออกกำลังกายสำหรับตัวเอง อย่างน้อย1 ชั่วโมงด้วยการขี่จักรยาน หรือไม่ก็วิ่งบนสายพาน ควบคุมดูแลน้ำหนักตัว และพร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะต้องเก็บตัวนานเป็นสัปดาห์หรือหลายสัปดาห์ แต่เมื่อทุกอย่างดีขึ้น ก็พร้อมที่จะกลับไปเริ่มซ้อมล่อเป้าในโรงยิมต่อไป ไมค์ ไทสันกล่าว ข่าวที่ 2 จอช เทเลอร์ แชมป์โลก 140 ปอนด์ของ IBF WBA Super World และ The Ring โดนด่าเพียบเพราะฝ่าล็อกดาวน์ออกไปปั่นจักรยานเพื่อซ้อมร่างกายนานกว่าชั่วโมงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี มีแฟนมวยจำนวนมากออกโรงปกป้อง พร้อมให้เหตุผลว่านักกีฬาต้องฟิตซ้อม จะให้ออกกำลังกายอยู่ในบ้านอย่างเดียวคงไม่ไหวสำหรับเกจิอาจารย์เจ้าถิ่นหลายสำนักพากันคาดเดาว่าการป้องกันตำแหน่งของเทเลอร์กับดาวเหนือเรือใบไข่มุกนั้นอาจจะไม่สามารถจัดขึ้นได้ในปีนี้ เนื่องจากการระบาดของไวรัสและอาจถูกเลื่อนออกไปเป็นปีหน้านั่นเอง ข่าวที่ 3 เทอร์เลนซ์ ครอฟอร์ดจะทำให้สเปนจูเนียร์เป็นนักชกบ้านๆแชมป์โลก WBO รุ่นเวลเทอร์เวท เทอร์เลนซ์ ครอฟอร์ดมั่นใจว่าเมื่อเขาได้ชกกับแชมป์โลก WBC และ IBF รุ่นเวลเทอร์เวท เออโรสเปนจูเนียร์เขาจะทำให้เออโรสเปนจูเนียร์ดูเหมือนนักชกบ้านๆไป โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อไฟเริ่มขึ้นทุกคนจะเห็นเทอร์เลนซ์ ครอฟอร์ดในอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และเขาได้เห็นเออโรสเปนจูเนียร์ในด้านที่ไม่เคยเห็น เพราะผมจะทำให้เขากลายเป็นนักชกบ้านๆทั่วไป เทอร์เลนซ์ ครอฟอร์ดกล่าว ถ้าหากพูดถึงเทคนิคในการชกของเทอร์เลนซ์ ครอฟอร์ดนั้น จะเป็นคนที่ถูกยกให้เป็นอันดับที่ 1 ในรุ่นเวลเทอร์เวท การที่เขาสามารถแสดงการชกที่เหนือกว่าเออโรสเปนจูเนียร์นั้น จึงดูจะเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างที่เขากล่าว แต่พลังหมัดของเออโรสเปนจูเนียร์นั้นเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ แถมเออโรสเปนจูเนียร์ยังมีประสบการณ์ในการชกสากลสมัครเล่น ในระดับที่เป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกาไปแข่งโอลิมปิก ถ้าหากเทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ดประมาทอาจจะแพ้ครั้งแรกโดยการ knockout ก็ได้นั่นเอง